แชร์ประสบการณ์กัดทั้งตัว
หมัด จาก
น้องหมาน้องแมววันแรกจะมีผื่นแดงๆขึ้นตามซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไปโดนหมัดกัดมาจากที่ไหนรู้สึกคันและระคายเคืองมากๆ
วัน ตัว รู้สึก พอ
เริ่มดึกๆเราลองมาสังเกตตุ่มแดงๆก็จะมีความชัดมากยิ่งขึ้นเข้าสู่วันที่สองตุ่มแดงๆก็เริ่มปรากฏขึ้นหลายๆจุดบริเวณคอและแขนรวมไปถึงบริเวณเอวเลยตัดสินใจไปอนามัยใกล้บ้านได้ยารักษาให้ทาบริเวณผื่นคันรวมไปถึงกินยาแก้แพ้แก้คันวันที่สี่ยังคงรู้สึกระคายเคืองอยู่บ้างแต่หลังจากนั้นรอยหมัดเริ่มมีสีเข้มขึ้นความเครียดเริ่มมาเยือนแล้วนะด่างดำเต็มตัวเราเลย
อีกครั้ง พอขึ้น ทั้งจุด เลยด้วยนะ ให้เหา รอย จุด ตอนนั้น
คิดอะไรไม่ออกเลยนอกจากหาครีมที่ลดรอยด่างดำได้ตัดสินใจซื้อครีมตัวนี้มาแบบไม่คาดหวังปกติเราทา
เลย เลย และ
oil หลังอาบน้ำอยู่แล้วสองอย่างที่เราทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำฉบับผู้หญิงไม่ค่อยดูแลตัวเองผ่านไปสองเดือน
นี่เป็น แบบ เรามานั่งดูรูปเก่าๆ
ที่เคยถ่ายเก็บไว้
และลองมองดูที่แขนเราในตอนนี้
เฮ้ยจุดด่างดำมันจางลงไปจริงๆด้วย
ไม่ว่าจะเป็นช่วงแขน
แขนด้านในรวมไปถึงแขนด้านนอกแม้กระทั่งจุดด่างดำบริเวณเอวจางหายไปได้เยอะเลย
ก็